นั่นรถหรือว่าช่างไม้เนี่ย ใส่ไม้อยู่ใช่ไหมดังนี้ อ๋อได้ไมคโครแล้วอ๋อคนละคันเอาคนละคันไปไปเงี้ยเงี้ยด้วยไปนี่ นี่เอาเงี้ยเงี้ยด้วยนี่ ทำเสียงด้วยดิทำเสียงด้วย
เร็วนายไม่เมาใช่เหรอใช่ แนนติดติด รถคันนั้นไม่ขนทรายเหรอ
มาขอทรายด้วย
ไปฉัน
รถคันนั้นขอทรายด้วย
จะหมุนคอแมคโครไม่ได้ฉันหมุนคอแมคโครไม่ได้
เอาคันส้มมาเลย นี่เต็มแล้วติดติด
ไปเลย
ไปเลยคันเต็มแล้วไปเลย
ไปเลยไปเลย ยังมาเต็มกันนี่ตรงนี้เห็น พ่อ
เต็มแล้วไปเลย
ติดติดนะ นะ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  จะขุดบ่อตรงนี้ทำไมไม่ถึงเนี่ย เข้ามาสิ จะขุดบ่อตรงนี้ทำไมไม่ถึง ไปเลย รถรถแมคโครตรงนั้น แมคโครตรงนั้นมามาเทตรงนี้
มาเลยมาเทมาเทมาเร็วมาเร็ว
มาเทตรงนี้นะ
ตามพี่มา
มาเทตรงนั้น
มาเร็วมันเทตรงนี้มาเร็วๆตามพี่มาเทตรงนี้มามาเร็วมาเร็ว
เร็ว อืม
เงี้ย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 ด้วยดิเงี้ยเงี้ยด้วยดิ
เร็วรถ มาเร็วเร็วรถจะติดแล้วเนี่ย เร็ว ฉันกำลังไปเจ้ามือ
เทเทเท เทตรงโน้นดิโน่นโน่นโน่นที่พี่เทเนี่ยเออนี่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 ตรงนี้นี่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 พี่เทเนี่ยไปเทตามพี่เออไป
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นตรงนั้น
อ่า เออไม่ใช่ตรงนั้นตรงนั้น
ตรงนี้
เอ้าเทผิดที่แล้ว
ตรงนี้
เทผิดที่แล้ว
ตรงนี้
เดี๋ยวมาเทใหม่เดี๋ยวมาเทใหม่
รถดำตรงนี้
เออเดี๋ยวมาเทใหม่
รถดำก็เทผิดที่แม่ง
เอาไปไปเอามาใหม่
อ๋อนี่บ้านเราติดติดตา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  ฉันคือ ฉันคือ ได้